สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานค่ายพลับพลาขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาเตรียมตัวออกเดินทางไปค่ายในครั้งนี้ พร้อมทั้งแนะนำกฎกติกาต่างๆ ที่จะมีในค่ายเริ่มด้วยสิ่งของที่ต้องนำติดตัวไปด้วย เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มและชุดเล่นน้ำ อุปกรณ์ป้องกันแดดและรังสี ยู วี อุปกรณ์กันหนาวในที่ประชุม เช่น เสื้อกันหนาว ผ้าคลุม อุปกรณ์อาบน้ำ ทางที่พักจะมีสบู่และแชมพูขั้นพื้นฐานให้ แต่สำหรับผู้ที่ต้องการมีกลิ่นเฉพาะตัว สามารถพกพาไปได้เองครับ ยาประจำตัวสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว ปากกาสำหรับจดบันทึก และสิ่งที่ลืมไม่ได้ ถ้าท่านลืม ท่านจะเปรียบเสมือนคนพิการเลยทีเดียว นั่นคือ พระคัมภีร์ หากท่านมีของมีค่า เช่น ทองคำแท่ง เครื่องเพชร โน้ตบุ๊ก สมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ต ทางค่ายไม่แนะนำให้นำติดตัวไปด้วย แต่ถ้าหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ต้องพกติดตัว ระวังทรัพย์สินของท่านจะหาย ควรแต่งกายให้สุภาพ ในการอยู่ร่วมกันตลอดทั้งค่าย เข้าร่วมกิจกรรมทุกอย่างในค่ายอย่างพร้อมเพรียงกัน รักษาเวลา ปิดมือถือ และเปลี่ยนเป็นระบบสั่น ขณะนมัสการและฟังเทศน์ กิจกรรมพิเศษของค่ายในครั้งนี้ การจับกลุ่มร่วมรับประทานอาหาร ขอความร่วมมือสมาชิกทุกท่าน รับประทานอาหารร่วมกันตามกลุ่มที่เราได้จัดเอาไว้ให้ ขอให้ทุกท่านมีความสุข และได้รับพระพรไปกับเรา ขอบคุณครับ